สวัสดีครับ หูอักเสบ อันนี้ก็คือหู ของภรรยาผมเองครับ อันนี้ก็คือหูอักเสบ สังเกตตรงนี้จะมีเลือดนะครับ มันจะมีเลือดซิบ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 ไปทั่วเลยเนี่ย เป็นเลือด สาเหตุที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าอาบน้ำ ในจังหวะที่อาบน้ำอยู่นั้น น้ำได้เข้าหู ทำให้หูไม่ได้ยินนะครับ ก็เลย ภรรยาผมก็เลยเอาคัตตอนบัดเข้าไปเพื่อที่จะเอาน้ำในหูออกมา ก็ได้เคลียร์เพื่อจะเอาน้ำในหูออกมา หลังจากเคลียร์ไปเคลียร์มาก็เลยเป็นแผลในรูหูเต็มไปหมดครับ เป็นแดงๆซิบๆเป็นเลือด และบางจุดก็มีเลือดไหลออกมาด้วย ตามที่เห็นนะครับ ซิบๆอยู่ตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกจะเลือดซึมลงมาหน่อยหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นเลือดซิบๆซิบๆอยู่ตามบริเวณรูนะครับ หลังจากนั้นก็นอนครับ อาบน้ำเสร็จก็นอน นอนเสร็จก็ ตื่นขึ้นมาก็ เอาคัตเตอร์บัดแคะอีกครับ ปรากฏว่าคราวนี้แคะออกมามีสีเหลืองๆเป็นน้ำเหลืองครับ ก็ อักเสบเป็นน้ำเหลืองแล้วนะครับ ภรรยาผมก็หันไปกินใบ มะม่วงหาวมะนาวโห กินใบนะครับ กินไปสิบใบ หลังจากกินไปประมาณหกชั่วโมง หูก็เริ่มมีอาการดีขึ้น คือเริ่มได้ยินชัดขึ้น พอตกกลางคืนก็กลับมาหูอื้ออีกครับ พอนอนนอนสักพักก็รู้สึกว่าหูอื้ออีกครั้งหนึ่ง พอตื่นเช้าวันรุ่งขึ้น ก็เด็ดใบมะม่วงหาวมะนาวโหมากินอีกสิบใบ คราวนี้หูหายอื้อเลยครับ กินไปสักพักหูก็หายอื้อ ได้ยินชัดเจน คราวนี้ก็ หู ก็ได้ยินตลอด ตอนนอนกลางคืนก็ตอนกลางคืนหูก็ไม่อื้อ แล้ว ตื่นเช้ามาก็ หายเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงกินใบมะม่วงหาวมะนาวโหอีกสิบใบ ก็หายนะครับ ก็ไม่มีอาการหูอื้ออีกต่อไป ในกรณีที่กินแล้วไม่ดีขึ้น ให้รีบไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลทันที โดยไปพบแพทย์หมอเฉพาะทางด้านหู ไม่แนะนำให้ไปที่คลินิกนะครับ เพราะว่าบางครั้งคลินิก ก็อาจจะไม่ใช่หมอ ดังที่มีข่าวกันนะครับ ก็ควรเข้าโรงพยาบาล อันนั้นเป็นหมอจริงแน่นอนครับ ขอแนะนำว่าถ้าน้ำเข้าหู ไม่ควรเอาอะไรไปแคะหูโดยเด็ดขาด เพราะนั่นอาจจะทำให้หูหนวกและคนหูหนวกส่วนใหญ่ก็เกิดจากการไปแคะหูเล่น ให้ใช้น้ำนะครับ น้ำประปาของเรานี่แหละครับ น้ำที่มันเข้าหูเวลาอาบน้ำนี่แหละครับ ใส่มือครับแล้วก็ค่อยๆหยดให้ผ่านนิ้วลงไปเข้าที่รูหูข้างที่น้ำเข้านะครับ ให้หยดไปเรื่อยๆ จนน้ำนั่นน่ะวิ่งเข้ารูหูไป เวลาน้ำวิ่งเข้ารูหูเราจะรู้สึกเลยว่ามันวีดเลยนะครับมันวูดเข้าไปเลย มันจะกึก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 เข้าไปในหูนะครับ ให้มันเข้าไปให้เต็มล้นเลย จากนั้นก็ทำการตะแคงเทมันออกมา เท่านี้น้ำก็จะออกจากหูจนหมดสิ้นได้อย่างง่ายดายครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาทำแบบนี้ ซึ่งอันตรายอาจจะทำให้หูหนวกเลยก็ได้ถ้าแย่ลึกเกินไป นี่ก็คือตอนที่หายแล้วครับ หูก็จะอยู่ในสภาพนี้แล้ว หูก็อยู่ในสภาพนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือหายแล้วครับ ตอนแรกจะเป็นอย่างนี้ครับ เลือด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 เข้าไปเลยนะครับนี่ก็เลือดนี่ก็เลือดนะครับ นี่นะครับเลือด นะครับตรงนี้ก็มีเลือดนะครับ เนื่องจากใช้คัตตอนบัตร ขูดไปขูดมาเป็นเลือดไปหมดเลยตรงนี้ครับ ส่วนการกินใบมะม่วงหาวมะนาวโหก็แบบนี้นะครับ มะม่วงหาวมะนาวโห รักษาโรคได้มากมายครับ ก่อนอื่นนะครับ ใบนี่สังเกตว่ามันจะ หนาๆ แข็งๆนะครับ การกินจะกินอย่างไร สำหรับคนไม่มีฟันนะครับ ก็ให้กินอย่างนี้ครับ เมื่อเราเด็ดใบนะครับ ส่วนไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นที่ยอดนะครับ ที่ยอดนี่มันเป็นใบเล็กๆก็แนะนำให้กินตรงที่มันเป็นใบ ไม่ต้องยอดนะครับตัวยอดมันเป็นใบเล็กบางทีมันก็เป็นใบสีม่วง ให้เอากินเฉพาะใบเขียวมัน จะได้ผลที่แรงดีครับ เด็ดออกมาอย่างนี้นะครับ เด็ดออกมานะครับจะเห็นว่ามียางนะครับ เห็นว่ามียางนะครับเนี่ย ยางขาวๆอันนี้ไม่ต้องไปล้างทิ้งนะครับ ยางขาวๆนี่ไม่ต้องไปล้างทิ้งนะครับ ให้กินทั้งยางมาเลย นะครับเพราะยางนี่ก็มีประโยชน์ เมื่อมันเข้าไปที่ลำไส้ของเรามันก็จะช่วยกำจัดไอ้สิ่ง แปลกปลอมในลำไส้นะครับ แล้วก็ ช่วย ขจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย ให้หมดไปซึ่งก็ดีนะครับไม่ควร ล้างทิ้ง สำหรับคนไม่มีฟันจะกินอย่างไรนะครับ กินง่ายๆครับก็เพียง ฉีกนะครับฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆฉีกอย่างนี้นะครับฉีกเป็นชิ้นเล็กๆมันจะกรอบๆนะครับมันจะกรอบๆเพราะฉะนั้นเวลาฉีกง่ายมากครับมันไม่เหนียว ฉีกอย่างนี้นะครับ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เนี่ยฉีกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็กิน สำหรับคนไม่มีฟันก็ฉีกให้เล็กๆที่สุดนะ แนะนำให้โรยไปในข้าวที่เรากินหรือโรยไปในข้าวต้มที่เรากินครับ จะได้กลืนได้คล่องสำหรับคนไม่มีฟันครับ ซึ่งนั่นก็เข้าปากแล้วก็ ถ้าเราฉีกละเอียดมากก็ไม่ต้องเคี้ยวเลย ก็สามารถ หรือเคี้ยวนิดหน่อยหรือไม่ต้องเคี้ยวถ้าฉีกเล็กๆมากๆเป็นป่นๆเลยก็สามารถ กินเข้าไปได้อย่างง่ายดายครับ ก้านนี่ก็กินได้ครับ ยางก็กินได้ครับนะ ยางนี่ของดีที่สุดเลย อย่าทิ้ง เวลากินแนะนำให้ไปล้างก่อนครับอันนี้วันนี้วันนี้กินโชว์นะจะไม่ล้างนะครับ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะมันสะอาดอยู่แล้ว แต่แนะนำให้ล้างดีกว่าครับล้างเสร็จแล้วก็ค่อยกิน แต่คนมีฟันก็จะกินได้ง่ายกว่านั้น นี่ครับ เด็ดออกมานะครับจะมียาง มียางด้วย ก็กินเข้าไปอย่างนี้เลย รสชาติก็เหมือน กินฝรั่ง ฝรั่งดิบครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีรส ขม เพียงแต่ว่ามันจะมีรสขมเล็กน้อยนะครับ ใครที่เคยกินใบยะนางแดง รสชาติเดียวกันครับ แต่ใบยะนางแดง จะออกหวาน ส่วนอันนี้จะออกขม ผมเริ่มกินใบมะม่วงหาวมะนาวโห่ตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบครับ และจะมีการตรวจเลือดประจำปีอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งหากว่าผลเลือดนั้นดีผมก็จะกินต่อไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าหากว่าผลการตรวจร่างกายประจำปีไม่ดี ผมก็จะยกเลิกการกินนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามดูผลการกินของผมไปเรื่อยๆนะครับว่าผมยังกินต่อเนื่องหรือไม่ ส่วนการกินนั้นก็กิน ส่วนตัวผมที่จะทดลองนะครับก็จะกินตั้งใจว่าจะกินในการทดลองนี้ มื้อเช้าสิบใบ แล้วก่อนนอนผมก็จะกินสิบใบครับ รวมเป็น มื้อเอ่อรวมเป็นวันละยี่สิบใบ ส่วนการกินนั้นก็ในอนาคตอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ แต่ตอนนี้ผมตั้งใจกินอย่างนี้ไปก่อนคือตอนเช้าสิบใบ ก่อนนอนสิบใบ รวมเป็นวันละยี่สิบใบ ส่วนท่านอื่นจะกินอย่างไรนั้นก็สร้างสูตรเอาเองนะครับ แน่นอนที่สุดครับ หลังจากกินไปแล้วสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปี จะต้องมีการตรวจเลือด ประจำปีหนึ่งครั้งเพื่อเช็คร่างกายทั้งหมดนะครับ เพื่อติดตามผลว่ากินแล้วมันดีผลตรวจเลือดดีขึ้นไหมครับ นะครับอย่าลืมนะครับ ไม่ได้ติดมาแล้วสิบใบเลยครับ นะครับ สองใบไปแล้วนะกินนะ สามสี่ห้า อ่าก็เลือกใบนะครับ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาแล้วสิบใบ โอเคผมกินไปแล้วสองใบนะรวมไปแล้วสิบใบนะตัวนี้ ก่อนกินให้ล้างก่อนนะครับส่วนยางนี่ก็พยายามอย่าไปล้างมันนะครับให้หลงเหลือไว้บ้าง เพราะมันมีประโยชน์นะครับยาง ช่วยกำจัดสิ่งที่ไม่ใช่เนื้อเยื่อของเราออกไปนะครับเพื่อป้องกันมะเร็งได้อย่างดีครับ มันจะเอามันออกไปจากลำไส้ ซึ่ง ยางตัวนี้ ถือว่ามีประโยชน์ แล้วก็จะช่วยขจัด สิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเราได้ด้วยครับ ผมก็จะกินเลยสิบใบเลยครับ ใส่ปากในครั้งเดียว ในครั้งเดียวเลยก็ได้ครับ ถ้าคนมีฟันมันบอกว่าเร็วสะดวก นะครับ รสชาติเหมือนฝรั่งเป๊ะ เหมือนกินฝรั่งดิบ อร่อยครับ แต่ขม ขมไม่มาก ขมเล็กน้อย รสชาติเดียวกับใบยะนางแดงใบยะนางแดงก็รสชาติเหมือนฝรั่งแต่ออกหวาน ส่วนอันนี้ใบมะม่วงหาวมะนาวโห รสชาติเหมือนฝรั่งดิบ ออกไปทางขม ถ้าใครกินชอบกินฝรั่งอยู่แล้ว ตัวนี้ ตอบโจทย์กินได้เลยอร่อยมาก ส่วนสรรพคุณการกินนั้นผมได้พูดไปแล้วข้างต้น อีกหนึ่งเดือน ผมจะบอกว่า หลังจากกินไปแล้วหนึ่งเดือนรักษาอะไรได้บ้าง เห็นผลชัดเจนตัวไหน ผมก็จะออกเป็นตอนๆถัดๆกันไปนะครับ ตอนนี้ผมได้หยุด การกินสมุนไพรทุกตัว โดยมุ่งเน้นกินใบมะม่วงหาวมะนาวโห ที่มีผลแดงๆนะครับ นี่ก็คือใบ มะม่วงหาวมะนาวโห ที่มีผลแดงนะครับ ที่ผมกินนะครับ อันนี้มะม่วงหาวมะนาวโหนี่ก็ภรรยาผมรับประทาน ผลนะครับกินผลวันละสิบผล สามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ จริง และ ก็กินจนหมดต้นเลยครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรกินก็ต้องหันมากินใบ แทนดังนั้นอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าเจอกัน ว่าผลเบาหวานของภรรยาผมจะเป็นอย่างไร ส่วน ผลตอนนี้ก็กินจนเกลี้ยงต้นเหลือแค่ไม่กี่ลูก อันนี้ผมไม่ได้กินเลยภรรยาผมกินจนเรียบ เพราะว่า แกเป็นเบาหวาน แกกินเบาหวานแล้วแกกินผลแล้ววันละประมาณสิบเม็ด สิบผล ระดับน้ำตาลในเลือดอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ด มีการควบคุมอาหารด้วยนะครับไม่ใช่ว่ากินหวานแล้วจะลดได้ จะต้องมีการควบคุมอาหาร ไม่กินหวานมากนัก กินอาหารที่พอสมควร แล้วก็กินผลวันละสิบเม็ด สามารถควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดได้ ถ้าไม่กินภรรยาผมจะ โดยกินอาหารแบบเดียวกันทุกวัน เวลาตรวจเลือด ผลของเลือดนั้นจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยทีเดียว แต่หลังจากกินผลมะม่วงหาวมะนาวโหโดยกินอาหารชนิดเดียวกัน แล้วมากินผลมะม่วงหาวมะนาวโห สีแดงนี้ กินวันละสิบผล และได้ทำการตรวจ และได้ทำการตรวจเลือด ปรากฏว่า อยู่ ลดจากระดับหนึ่งร้อยห้าสิบลงมาเหลือประมาณหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครับ ก็คือลดได้ประมาณสามสิบ สามสิบแต้มครับ แต่ต้องกินอาหารชนิดเดียวกันด้วยนะครับก็คือต้องควบคุมอาหารให้เหมือนเหมือนกัน รู้ได้อย่างไรว่าเลือดอยู่ระดับนี้เพราะว่าภรรยาผมเขาใช้เครื่องเจาะเลือด ตรวจเลือดทุกอาทิตย์ครับ ไม่ใช่ว่าไปหาหมอทีแล้วอดอาหารไปแล้วตรวจแล้วต่ำแล้วดีใจอย่างนั้นไม่ใช่คือกินปกติแล้วก็ตรวจทุกอาทิตย์ของเขาเอง ผลเลือดก็จะได้ออกมาประมาณหนึ่งร้อยสิบนะครับ หลังจากกินผลนี้สิบใบสิบ สิบผลสิบผลสิบผลนะครับ แล้วก็ตรวจเลือดมาเป็นระยะระยะระยะหลายเดือนที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่าระดับน้ำตาลในเลือดนั้นลดได้ ประมาณ สามสิบแต้มครับ ส่วนตอนนี้มันหมดแล้ว เหลือไม่กี่เม็ดตอนนี้ภรรยาผมก็หันมากินใบ เหมือนกับผมเลยครับ ทดลองกินกันตั้งแต่วันที่สี่นะครับ สี่เดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือ เอ่อสามวันที่แล้วได้ทดลองกินกันแล้วนะครับ ผมกินมาสามวันก่อนขึ้นคลิปวิดีโอนะครับ แล้วเดี๋ยวผลได้ประการใดก็จะมารายงานให้ท่านทราบเป็นระยะระยะนะครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ